การลงทุนในทุกภาวะต้องเริ่มต้นก่อนว่าต้องกระจายการลงทุนนะครับการลงทุนเนี่ย ผมแยกได้เป็นห้าอย่างนะครับอันที่หนึ่งคืออสังหาริมทรัพย์ซื้อบ้านซื้อคอนโดจะไปอยู่เองหรือจะปล่อยเช่าหรือจะเก็งกำไรนะครับอันที่สองก็คือหุ้นนะฮะซึ่ง ก็มีทั้งในตลาดกับนอกตลาดนะครับสมัยนี้หุ้นเนี่ยต้องบอกว่าความผันผวนมีมากนะครับแล้วก็ในซื้อหุ้นระยะยาวเนี่ยมันจะดีต่อเมื่อเป็นหุ้นซึ่งมีเงินปันผล แต่ถ้าหุ้นปันผลน้อยถือระยะยาวมันก็ไม่ค่อยดีเพราะว่าดัชนีเราก็อยู่แถวๆนี้สี่ร้อย ห้าร้อยนะครับกะให้ถึงแปดร้อย เก้าร้อยมันก็นานๆไปถึงสักทีหนึ่งฉะนั้นหุ้นเนี่ยกลายเป็นว่าสมัยนี้คนเป็นนักค้าแทนที่จะเป็นนักลงทุน ซื้อแล้วกำไร สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ขายนะฮะอะไรต่ออะไรก็ตรงนี้หรือว่าคอยรับเงินปันผลนะครับ ประการที่สามก็คือฝากแบงก์ ซื้อพันธบัตรซื้อหุ้นกู้ ซึ่งอันนั้นก็อาศัยกินดอกเบี้ย ซึ่งก็ดีครับดอกเบี้ยเดี๋ยวนี้ฝากแบงก์ก็ต่ำก็ไปซื้อหุ้นกู้นะครับเดี๋ยวนี้หุ้นกู้ที่แบบอันดับนะฮะเรตติ้งตั้งแต่ A ลบเนี่ยก็มีประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมว่าถือว่าไม่เลวนะครับ ประการที่สี่ ครับก็คือเรื่องทองคำเพราะทองคำเดี๋ยวนี้ก็ว่าเป็นเรียกว่าเครื่องมือในการลงทุนที่ดีจะซื้อทองแท่งจะซื้อทองรูปพรรณจะซื้อกองทุนทองคำของบลจ.ทหารไทยของบลจ. เอ วาย เอฟ หรือจะซื้อทองล่วงหน้าของตลาดทีเฟกก็ได้อันนี้ก็เป็นเรื่องทองคำนะครับประการที่ห้าก็คือลงทุนต่างประเทศซึ่งผมว่าต่างประเทศในปีสองห้าห้าสองเนี่ยควรจะพักไว้ก่อนเพราะว่าต่างประเทศก็อ่อนแอแล้วก็เสียหายกันเยอะนะประเทศไทยเราเราลงทุนไม่ผาดโผนเหมือนเขาเราก็เลยเรียกว่าไม่ได้ไปเสียหายเหมือนเขานะครับก็ฉะนั้นการลงทุนในประเทศอาจจะเป็นประโยชน์มากกว่านะครับฉะนั้นก็กระจายลงทุนครับ สามสี่ ประเภทที่ผมบอกมานะครับเศรษฐกิจในภาวะเช่นนี้นะครับต้องถามตัวเราก่อน เราชอบอสังหาริมทรัพย์ไหม เราอาจจะได้ยินเคยได้ยินคนเขาพูดว่าคนนั้นคนนี้รวยที่มาคนรวยที่ก็ยังมีนะคือบางคนเนี่ยเก่งเรื่องอสังหาริมทรัพย์ซื้อที่แปลงนี้ปล่อยแปลงนั้นจับแปลงนี้นะครับถ้าเรามีพรสวรรค์ในเรื่องนี้อยากจะอยู่อสังหาริมทรัพย์ก็ได้ผมเห็นคนซื้อคอนโดมาแล้วก็ปล่อยเช่าบ้างซื้อมาแล้วก็ปรับปรุงแล้วก็ขายต่อมั่งไปซื้อใบจองแล้วขายใบจองมั่งบางคนเก่งฮะยอมรับเลยเรียกว่าเก่งในเรื่องนี้ก็ก็ก็อยู่กับเรื่องที่เราเก่งนะครับแต่บางคนก็บอกว่าแหมอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันลำบากหนึ่งใช้เงินเยอะ สองขายเนี่ยมันไม่มีสภาพคล่องเหมือนหุ้นเอาหุ้นดีกว่าก็ได้นะครับแต่หุ้นสมัยนี้ผมบอกแล้วว่าลงทุนเป็นสองอย่าง หนึ่งซื้อหุ้นที่มี เงินปันผลดี หรือสองก็คือซื้อหุ้นที่มีสภาพคล่องได้กำไรนิดหน่อยแล้วขายจะไปถือระยะยาวครับผมเองผมมองดูว่าปีที่แล้วเนี่ยดัชนีอยู่ที่แปดร้อยตอนนี้ลงมาเหลือสี่ร้อยถือระยะยาวก็มีทางขาดทุนได้นะครับของเราต้องอยู่กับความเป็นจริงนะครับ หรือถ้าหากว่าบอกว่าหุ้นผาดโผนนะครับไม่เอาอยากจะเอาเป็นคน conservative ขอกินดอกเบี้ยก็ซื้อพันธบัตรซื้อหุ้นกู้ซื้อกองทุนตราสารหนี้จากบลจ.ต่างๆผลตอบแทนก็ตั้งแต่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จนถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วแต่ว่าความเสี่ยงต่ำความเสี่ยงสูงนะครับ หรือบางคนบอกว่าฉันเป็นคนมือทอง จับทองแล้วได้กำไร ทองเนี่ยแต่ละสัปดาห์เนี่ยมันจะขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ ลง สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ ซื้อหุ้นกู้เนี่ยทั้งปีเพิ่งได้ สี่เปอร์เซ็นต์ ซื้อทองดีกว่าก็ตามใจนะครับก็ทองเนี่ยก็คอยเฝ้าให้ดีนะครับความผันผวนขึ้นขึ้นลงลงมันก็มันก็มีอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ผมบอกแล้วจะซื้อทองแท่งซื้อทองรูปพรรณซื้อกองทุนทองคำจะซื้อทองล่วงหน้าก็แล้วแต่ไปเลือกเอาไปศึกษาดูให้ดีเป็นเป็นเครื่องมือของการลงทุนนะครับทองแท่งมีเคล็ดลับอยู่อย่างหนึ่งซื้อร้านไหนคืนร้านนั้นนะฮะขายคืนร้านนั้นจะไปขายคืนร้านอื่นเดี๋ยวจะถูกกดราคาแล้วก็อย่าซื้อจากร้านเล็กต้องซื้อร้านใหญ่ๆแถวเยาวราชนะครับของผมส่วนตัวเนี่ย <coughs> ผมเป็นคนไม่ชอบอสังหาริมทรัพย์ฉะนั้นผมจะมีเรียกว่าอสังหาริมทรัพย์น้อยอาจจะมีอยู่บ้างก็คือกองทุน property fund นะแต่อันนั้นก็เรียกว่าน้อยมากแต่มันก็ซื้อง่ายขายคล่องนะครับ เรื่องหุ้นกับเรื่องพันธบัตรผมเหมาะ คือผมเนี่ยก็เรียกว่าถนัดมากกว่าก็อยู่ตรงนี้นะครับทองคำมีก็มีไม่เยอะมีอยู่บ้างนิดหน่อยต่างประเทศไม่มีเลยนะครับอันนี้ก็เรียกว่าเป็นการกระจายการลงทุนของผมจริงๆแล้วแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยทั้งหุ้นกับตราสารหนี้ก็ครึ่งต่อครึ่ง นะฮะทองคำนิดหน่อยไม่เยอะเท่าไหร่ครับมันหาที่เก็บยาก <laughs> นะครับหุ้นกับหุ้นกับกองทุนมันไม่ต้องหาที่เก็บก็ถ้าสนใจนะครับเรื่องผมมีหนังสือนะครับลงทุนให้มั่งคั่งยังมีขายอยู่ที่ร้านซีเอ็ดต่างๆนะครับสามารถที่จะซื้อไปอ่านแล้วแล้วก็เป็นหนังสือซึ่งเราขายเพื่อบำรุงการกุศลครับรายได้ก็นำส่งให้มูลนิธิหมดเลยนะครับ